ยื่นหนังสือเรื่องติดตามความคืบหน้าและยื่นร้องเรียนสอบสวนเพิ่มเติม วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน กองทัพธรรม และประชาชนผู้รักความยุติธรรมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่าน เดินทางจากเชิงสะพานชมัยมรุเชฐไปที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.เพื่อ หนึ่ง ติดตามความคืบหน้าจากที่เคยมายื่นร้องทุกข์กล่าวโทษไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยขอให้ทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เร่งดำเนินการชี้มูลความผิด เรียกสอบข้อเท็จจริงจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องอย่างเร่งด่วน เนื่องจากใกล้ครบกำหนด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ที่ทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.จะต้องดำเนินการชี้มูลความผิด สอง ยื่นร้องเรียนสอบสวนเพิ่มเติมในกรณีที่คณะกรรมการพิจารณาพักการลงโทษ กรมราชทัณฑ์ได้ร่วมกันพิจารณาพักโทษเป็นกรณีพิเศษ แก่ผู้ต้องขังเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ด้วยเหตุผลทางการแพทย์ว่าเป็นผู้สูงอายุและป่วยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ บัดนี้เป็นที่ปรากฏเด่นชัดเป็นประจักษ์แก่สังคม จากสื่อมวลชนทุกแขนงว่าผู้ต้องขังเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรไม่ได้มีอาการป่วยหรือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ตามที่คณะกรรมการพิจารณาพักการลงโทษกล่าวอ้างแต่อย่างใด การพิจารณาพักโทษเป็นกรณีพิเศษ แก่ผู้ต้องขังเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรด้วยเหตุผลทางการแพทย์ว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จึงเป็นการพิจารณาที่เข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อันก่อให้เกิดความเสียหายต่อกระบวนการยุติธรรมไทยอย่างใหญ่หลวง เราจึงขอให้ท่านได้พิจารณาสอบสวน ไต่สวน เอาผิดกับ คณะแพทย์โรงพยาบาลตำรวจที่วินิจฉัยทางการแพทย์ว่าผู้ต้องขังเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรป่วย และไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ คณะกรรมการพิจารณาพักการลงโทษ กรมราชทัณฑ์และพลตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ผู้อนุมัติการพักโทษเป็นกรณีพิเศษ โดยขอให้ทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เร่งสอบสวนเป็นกรณีเร่งด่วน เพื่อหยุดยั้งกระบวนการกัดเซาะบ่อนทำลาย กระบวนการยุติธรรม จนทำให้เกิดความเสียหายต่อกระบวนการยุติธรรมไทย โดยมีผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เป็นผู้รับหนังสือและชี้แจงเพิ่มเติม บรรยากาศเป็นไปอย่างราบรื่นและผ่านไปได้ด้วยดี ด้วยความสงบสันติอหิงสาอโหสิ